อัปเดตสต็อกรถหน้าร้านกับศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้มีรถให้คุณลูกค้าเลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวตู้ทึบ รถตอนเดียวตู้เย็น รถตอนเดียวตู้แห้ง หรือจะเป็นรถตอนเดียว 4 wheel 4x4 รถทำงานทำเงินรถคอกรั้ว กับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับเดือนตุลาพารวยจองเพียง 999 บาท ออกรถวันนี้ขับฟรีถึงปีหน้ากับโปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า 8,000 บาท เดี๋ยวมาชมรถทำงานทำเงินรุ่นแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตอนเดียว 4 wheel 4x4 เรามีทั้ง Toyota และ Isuzu D-Max นะคะ แต่งมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อแม็กลายลูกโม่แม็กใหม่ยางใหม่บันไดด้านข้าง และกันชนหลังแต่งออฟโรดราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 529,000 บาทเท่านั้น คอกรั้วเพลาลอยน้องแป๊บก็มีมาให้นะคะ มีทั้งรองรับน้ำหนักได้ 3 ตันถึง 5 ตันปรุงแต่งมาให้แบบจัดหนักจัดเต็ม จดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้ มีทั้งรีโวแล้วก็isuzu D-Max แต่งมาให้ล้อหน้าล้อแม็กเวลล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอย ช่วงล่างเสริมแหนบใส่เพลาลอยจัดหนักจัดเต็ม แต่งมาให้กับราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 389,000 บาทเท่านั้น รถเชิงพาณิชย์รถตอนเดียวตู้ทึบยอดขายติดอันดับ กับรถทำงานทำเงินมีทั้งรีโวแล้วก็ isuzu D-Max นะคะ มาพร้อมกับของตกแต่งล้อหน้าล้อแม็กเวลล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุก มาพร้อมตู้ใหม่แกะกล่องความสูง2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย กับราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 389,000 บาทเท่านั้น และสำหรับรถตู้ห้องเย็นน้องป๊อปก็มีมาให้ทั้ง Toyota Revo และก็ Isuzu D-Max นะคะ กับราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 569,000 บาท ตู้ทำความเย็นของ MPC ทำความเย็นติดลบลบ 25 องศาเซลเซียสจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถไปใช้งานก่อนปีใหม่นี้นะ รีบโทรมาหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์
0611786999
ยังแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวมาเลยนะคะน้องแป๊บมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาพารวย ช่วยค่างวดมูลค่ากว่า 8,000 บาท แล้วยังไม่พอนะคะ จองเพียง 999 บาท รับไปเลยนะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะ สนใจแล้วรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลย ลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพ